สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนุ่มน้อยสร้างเรื่องสตอรี่ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับณงานแต่งงานบ้านทุ่ง ที่ถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โต สาวสวยวัย19เจ้าสาวของผม ขึ้นเวทีพร้อมกับผม เพื่อกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานแต่งงานของผมกับเธอ โบ เป็นเจ้าสาวของผม เธอสวยมากเลยครับ ผมชื่อเบิ้ม อายุ 25 อยู่หมู่บ้านเดียวกับโบ ผมกับโบพบรักกัน เพราะโบขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วยางรั่ว วันนั้นผมขับรถกระบะมา ผมก็เลยจอดรถ แล้วลงไปให้ความช่วยเหลือโบ โดยนำรถของเธอขึ้นท้ายรถกระบะของผม แล้วก็ไปส่งเธอที่บ้าน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมกับเธอก็สานสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆ จนได้เป็นแฟนเธอ แล้วก็มาถึงวันที่ผมได้แต่งงานกับเธอ คืนวันแต่งงาน นอกจากโบจะสวยแล้ว แม่ของเธอซึ่งเป็นแม่ยายของผม ก็ยังสวยมากอีกด้วย พ่อของโบตายไปตั้งแต่โบยังเด็ก แม่ยายของผมก็เลยเลี้ยงโบมาคนเดียว เธอเป็นผู้หญิงที่สวยและเก่งมากเลยครับ เธอทำธุรกิจส่งออกอัญมณี หลังจากงานเลี้ยงเลิกลาในคืนวันแต่งงานของผม ก่อนที่จะเข้าห้องหอ แม่ของโบก็มาบอกกับผมว่า ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีความสุขกันมากๆนะลูก ผมกับโบก็ยกมือไหว้ แล้วก็เข้าห้องหอไปกันสองคน ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ ที่ได้เข้าห้องหอกับเจ้าสาวแสนสวยของผม ผมช่างเป็นผู้ชายที่โชคดีอะไรอย่างนี้ มีผู้ชายมาลุมล้อมชอบโบมากมาย หล่อกว่าผมก็มีต้องเยอะ แต่เธอก็ไม่เลือก เธอมาเลือกผม ที่หน้าตาไทยบ้านธรรมดาธรรมดา แต่มีความจริงใจครับ พอเข้าห้องหอได้ ผมก็ปิดไฟแล้วอุ้มเจ้าสาวของผมไปวางบนเตียง แล้วเราก็ดื่มกันอย่างมีความสุข พอตอนเช้า โบก็ตื่นมาทำอาหารเช้าให้ผมกิน แม่ยายของผมก็มานั่งทานข้าวกับพวกผมด้วย แล้วก็บอกผมว่า เบิ้ม รีบๆทำหลานมาให้แม่อุ้มนะ แม่อยากอุ้มหลานจะแย่อยู่แล้ว ผมก็เลยบอกแม่ยาย ไม่ต้องห่วงครับแม่ ผมจะรีบทำหลานให้แม่อุ้มทุกคืนเลยครับ โบก็เลยอายหน้าแดงแล้วก็หันมาบอกผม บ้าน่า แล้วผมก็หอมแก้มโบ พอเราทานอาหารกันเสร็จ ผมก็ขับรถไปส่งแม่ยายของผม ที่บริษัทค้าอัญมณีของเธอ แม่ยายของผมเป็นสาวมั่นทำงาน เธอมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก แต่งตัวโฉบเฉี่ยว ไฉไล ดูเธอยังสวยสะพรั่งอยู่เลยครับ ระหว่างที่อยู่บนรถ เธอก็ชวนผมคุยนู่นคุยนี่ ไปตามประสาแม่ยายกับลูกเขย ผมและแม่ยายคุยกันถูกคอมากเลยครับ เธอคุยสนุกมาก พอผมไปส่งเธอที่ทำงานแล้ว ผมก็ขับรถกลับไปบ้าน กำลังวางแผนจะไปฮันนีมูนกับโบ ขณะที่ผมกำลังนอนเล่นคุยกับโบ ว่าเราจะไปฮันนีมูนที่ไหนกันดี ผมก็สังเกตเห็นอัลบั้มรูปอยู่ที่หัวนอน ผมเลยถามโบว่า นี่อัลบั้มรูปอะไรเหรอ โบบอกเป็นอัลบั้มรูปของโบ กับแม่ตั้งแต่ตอนโบเด็กๆ ผมเลยเอาอัลบั้มรูปของโบออกมาเปิดดู โบตอนเป็นเด็ก อ้วนๆตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย แต่พอโตมากลับกลายเป็นสาวสวยหุ่นดีได้ยังไงเนี่ย ผมคิดในใจ แล้วผมก็เปิดดูรูปโบไปเรื่อยๆ จนไปเห็นรูปของแม่ยาย ผมถึงกับตาโตเลยครับ เพราะแม่ยายของผมอยู่บนเวที แถมยังใส่ชุดว่ายน้ำด้วย ผมเลยถามโบ นี่รูปแม่เหรอเนี่ย โบบอกใช่ ตอนแม่เป็นสาวๆอ่ะ แม่เคยเข้าประกวดนางงาม เทพธิดาบ้านนาด้วย ผมก็เลยบอก โอ้โห แม่โบนี่สวยจังเลยนะ โบนี่ได้ความสวยมาจากแม่แน่ๆเลย โบก็ยิ้ม แล้วก็อายผม โบบอกว่า แม่เข้าประกวด แล้วก็คว้ามงกุฎนางงามบ้านนามาได้ด้วยนะ ผมเลยบอกโบ นี่ถ้ามีงานประกวดนางงาม จะส่งโบเข้าประกวดมั่ง โบบอกไม่เอาหรอก โบขี้อายอ่ะ พอผมดูรูปแม่ยายตอนสาวๆ ผมก็อยากจะทำหลานให้แม่ยายอุ้ม ขึ้นมาทันที เลยกอดโบ แล้วก็ทำตามสิ่งที่แม่ยายขอไว้เมื่อเช้า คือทำหลานให้แม่ยายอุ้มไวๆ หลังจากผมและโบมีความสุขด้วยกันแล้ว เราก็เลือกที่จะไปฮันนีมูนกันที่จังหวัดภูเก็ต เพราะมันมีเกาะสวยๆอยู่มากมาย และผมกับโบก็ขึ้นเครื่องบินไปฮันนีมูนกันที่เกาะภูเก็ต1 สัปดาห์เต็มๆ เรามีความสุขด้วยกันมากเลยครับ หลังจากกลับมาจากภูเก็ตได้ไม่นานเท่าไหร่ โบก็เริ่มมีอาการคลื่นไส้อาเจียน จนแม่ยายของผม สงสัยว่าจะได้อุ้มหลาน ผม เลยพาโบไปตรวจที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าโบท้องครับ ผมกับแม่ยายดีใจมาก หลังจากนั้น ผมกับแม่ยายก็คอยหาอาหารมาบำรุงครรภ์ให้โบ เพื่อจะให้เด็กมีสุขภาพแข็งแรง เย็นวันหนึ่งขณะที่โบกำลังนอนหลับอยู่ในห้อง ผมก็ออกไปช่วยแม่ยายทำอาหารมาให้โบ ผมเดินเข้าไปในครัว เห็นแม่ยายกำลังทำอาหารอยู่ ขณะตอนทำครัว แม่ยายของผม ก็ยังแต่งตัวสวยอยู่เลยครับ เธอมักจะชอบแต่งตัวเปรี้ยวๆ ขนาดผมเป็นลูกเขย ยังอดใจเต้นระทึกไม่ได้เวลาอยู่ใกล้กับเธอ แล้วแม่ยายก็หันมาทางผม แล้วก็ให้ผม ช่วยเด็ดดอกแครให้กับเธอ เบิ้ม เด็ดดอกแครให้แม่หน่อยสิ ครับแม่ แล้วผมก็ค่อยๆเด็ดดอกแครให้เธอ ดอกแครของเธอ สีขาว แล้วก็ดอกใหญ่มาก ผมค่อยๆแกะกลีบ ที่หุ้มดอกแครออก แล้วก็เจอเข้ากับเกสร ของดอกแคร ผมรีบเด็ดเกสรดอกแครจนแม่ยายผมร้องขึ้นมา เบิ้ม แบบนั้นไม่ได้นะ ต้องค่อยๆเด็ดเกสรมันสิ ถ้าเด็ดแรงเดี๋ยวมันขมนะ ครับแม่ แล้วผมก็ค่อยๆเด็ดเกสรให้กับเธอ แบบนั้นแหละดีแล้ว ค่อยๆเด็ดแบบนั้นแหละเบิ้ม เก่งมากเลย เธอชมผม หลังจากนั้นแม่ยายก็บอกผมว่า เบิ้ม หยิบสากมาให้แม่หน่อยสิ ผมก็เดินไปหยิบสากมาให้เธอ พอเธอเห็นสากที่ผมหยิบมาให้ เธอก็เอื้อมมือมาคำสากที่ผมหยิบมาให้ สากอันนี้แหละพอดีมือแม่เลย แล้วแม่ยายผมก็บอกว่า เบิ้มมาดูนี่สิ แล้วเธอก็ค่อยๆเปิดผ้า ที่คลุมครกอันใหญ่ ออกมาให้ผมดู โอ้โห ครกแม่นี่มันใหญ่ดีจังเลยนะครับ เบิ้มชอบเหรอ ชอบมากเลยครับครกอันเนี้ยแม่เก็บไว้นานแล้ว ตั้งแต่พ่อโบตายไปอ่ะ แม่ก็ไม่เคยได้ใช้เลย เป็นไงเบิ้มเห็นครกแม่แล้ว น่าตำไหม น่าตำมากเลยครับแม่ งั้นก็มาช่วยแม่ตำน้ำพริกแกงส้มนะ ได้ครับ จากนั้นผมก็ตำน้ำพริกแกงส้ม ตอนแรกผมตำแรงแม่ยายเลยบอกว่า เบิ้ม ตำเบาๆก่อน เข้าใจไหม เดี๋ยวน้ำพริกมันกระเด็นเข้าตานะ ครับแม่ ผมก็เลยตำเบาๆ พอสักพักแม่ยายของผมก็บอกว่า เบิ้ม ตำแรงๆได้แล้วแหละ พริกมันป่นแล้วตำแรงๆได้เลย ผมก็ออกแรงตำเต็มที่เลยครับ จนแม่ยายของผมบอกผมว่า เบิ้มนี่ตำน้ำพริกเก่งจริงๆเลยนะ พ่อของโบที่ตายไป ยังตำไม่เก่งเท่าเบิ้มเลย ผมก็ยิ้มด้วยความภูมิใจ เบิ้มนี่แรงเยอะดีนะ แม่ชอบ วันหลังอะมาช่วยแม่ตำน้ำพริกอีกนะ ครับแม่ ผมก็ชอบตำครับ แล้วแม่ยายของผมก็ชมผมไม่ขาดปาก โบลูกสาวแม่นี่โชคดีนะ เลือกคนมาเป็นคู่ชีวิตได้เก่งมากเลย เอาใจเก่ง แถมยังตำน้ำพริกเก่งอีกด้วย งั้นวันหลัง ผมจะเอาใจแม่บ่อยๆนะครับ พอผมทำแกงส้มสุก ผมก็ยกไปให้โบกิน พอโบกิน โบบอกว่าอร่อยมาก วันหลังทำมาให้กินอีกนะ ผมก็เลยบอกว่า ผมเป็นคนช่วยแม่ยายทำด้วยนะ โบก็เลยบอกว่า งั้นวันหลังอะไปช่วยแม่ตำพริกแกงให้บ่อยๆนะ ผมก็เลยยิ้มหน้าบานแล้วก็บอกว่าได้ครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ